เสียงข่าวเปิดตัว นี่คือเหตุสลดที่เกิดขึ้นในรัฐวิสคอนซิน ประเทศสหรัฐอเมริกาเด็กชายวัยเพียง 4 ปีถูกพบเสียชีวิตอยู่ในลานจอดรถของร้านไอศกรีมชื่อดัง Dairy Queen คืนวันเสาร์ที่ผ่านมาตำรวจได้รับแจ้งว่ามีเด็กหมดสติอยู่ภายในรถยนต์คันหนึ่งเมื่อเจ้าหน้าที่เดินทางถึงที่เกิดเหตุพวกเขาพบเด็กชายตัวเล็กที่เต็มไปด้วยรอยฟกช้ำทั่วร่างกาย แพทย์ระบุว่าเด็กถูกทำร้ายอย่างรุนแรงก่อนเสียชีวิต หลังการสอบสวนไม่นานพ่อและแม่ของเด็กถูกจับกุมในข้อหาทำร้ายร่างกายจนถึงแก่ความตาย พ่อของเด็กให้การว่าเพียงแค่จะสั่งสอนลูก แต่หลักฐานจากการชันสูตรและภาพจากกล้องวงจรปิดรอบร้านกลับชี้ว่าการกระทำครั้งนี้เป็นการทำร้ายอย่างโหดร้าย เพื่อนบ้านเผยว่าพวกเขามักได้ยินเสียงร้องของเด็กในยามค่ำคืน แต่ไม่คิดว่าจะลงเอยด้วยโศกนาฏกรรมเช่นนี้ เจ้าหน้าที่ตำรวจกล่าวปิดท้ายว่า นี่คือเหตุการณ์ที่เตือนให้ทุกคนตระหนักว่าความรุนแรงในครอบครัวสามารถพรากชีวิตเด็กผู้บริสุทธิ์ได้ในพริบตาเดียว เสียงจบข่าว รายงานจากเหตุสะเทือนใจหน้าร้าน Dairy Queen รัฐวิสคอนซิน